สวัสดีค่ะ อยู่กับน้อยแทรกเตอร์นะคะ ตอนนี้ก็ อยู่กับเจ้า Ford เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์และคูโบต้า เอ็ม เก้าแปดศูนย์แปดนะคะทุกคน มาช่วยเจ้า Ford ขึ้นจากหลุมค่ะทุกคน อันนี้จะดันถอยหลังนะคะ โอ้โห นี่มาไถหางสามนะคะทุกคน พอดีเพิ่งเสร็จงานจากสวนนะคะ มาเจอตอนรถติดพอดีเลย มันจะอยู่ใต้สระน้ำนะคะ นี่จะเป็นสระน้ำนะคะทุกคน แล้วน้ำมันก็จะไหลผ่านตรงนี้นะคะ นี่ นี่ไหลผ่านตรงนี้มาอันนี้ดินยังไม่แห้งเท่าไหร่นะคะทุกคน ยังมีความชุ่มชื้นอยู่ เจ้าของที่น่าจะปลูกมันนะคะ เห็น เห็นต้นมันมาเนาะ เนื้อที่ประมาณสามไร่นะคะทุกคน ไถหางสามแล้วก็จะไถหางพรวนนะคะตรงแข็งก็แข็งนะคะ สงสัยจะเป็นจุดโคน โอ้ ฝุ่นเยอะมาก ตรงนี้ไถได้อย่างลึกเลยทุกคน เกือบถึงหัวเข่าเลย หวังว่าจะไม่ซ้ำรอยนะคะ <laughs> ตรงที่ติดไปเมื่อกี้เนาะ